อยากมีรายได้ผ่านออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี kru'first แนะนำแบบนี้นะคะ คุณยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าในยุคสถานการณ์ไวรัสแบบนี้ ออกจากบ้านก็แทบจะออกไม่ได้เลย และจะทำยังไงให้เราสามารถมีรายได้เข้าบ้านได้ kru'first แนะนำอย่างนี้นะคะ คุณลองกลับไปดูของที่คุณมีอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่าของเครื่องใช้เก่านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่ไม่ใช้แล้ว หรืออุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่คุณไม่ได้ใช้แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะเอามาโพสต์รูปขายหน้า Facebook ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะคะ kru'first นะคะต้องการใช้ตังค์ด่วนแล้วตอนนั้นไม่ได้มีทุนที่จะทำธุรกิจออนไลน์ใดๆเลย สิ่งหนึ่งที่ kru'first ทำคือเอาทีวีเก่าค่ะที่ไม่ได้ดูแล้วนะคะ ประกาศลงขาย Facebook ค่ะ และก็ประกาศลงในกลุ่ม Facebook ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราส่งของจะได้ส่งได้ง่ายนะคะ เช่นสมมติว่าเราอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะคะ เราสามารถที่จะประกาศขายสินค้าที่เรามีนั้นอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพได้เลยนะคะ และแน่นอนว่าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาจะสามารถซื้อสินค้ากับคุณได้ง่าย แค่นี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ทำให้คุณนั้นมีรายได้ได้เข้ากระเป๋าง่ายๆนะคะ ลองดูนะคะว่าที่บ้านคุณค่ะมีอะไรที่พอจะขายได้บ้างนะคะ เสื้อผ้าเก่ารองเท้าเก่ากระเป๋าเก่าอะไรก็ได้ค่ะ ลองโพสต์รูปลงหน้า Facebook หรืออาจจะมาไลฟ์สดในหน้า Facebook ก็ได้นะคะ เพื่อเชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook ของเรานะคะ ออกมาซื้อของช่วยกัน แค่นี้เองก็สามารถสร้างรายได้อยู่ที่บ้านได้ง่ายๆแล้ว ลองเอาไปทำดูนะคะ จะได้เกิดรายได้ได้ง่ายๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ